นะ บักหลายเด้อค่ะเด้อ น่ะ เห็ดขาส้ม เบิ่งพี่น้อง ยังออกเต็มอยู่จ้า เห็นบ่ พี่ ออกเต็มอยู่พี่น้องจ้า เห็ดขาส้มค่ะนะ ออกหลายเด้อค่ะเด้อ แน่ อย่า เห็นบ่ ไง ยังออกเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ยายจอยพามาเมือง ปาด เมืองพี่น้องเอ้ย บาดนี้หังเต็มดอกหังหลายกว่าเก่า ไง เห็ดขาส้มเด้อพี่น้องเด้อ ออกเยอะมาก มึงพามาเมืองทางนี่บัดนี้ โอ้ย ฝนตกเด้อพี่น้อง ทั้งฝนตกทั้งหิมะ นี่ พี่น้อง เป็นน้ำแข็งนี่ค่ะ เป็นน้ำแข็ง เห็ดน้ำแข็งค่ะ แต่ว่ายายจอยก็บ่เอาเพิ่นดอก ยายจอยพาพี่น้องพาเพื่อนๆมาเมืองเนาะค่ะเนาะ เอ้ย เพิ่นเป็นว่าเป็นน้ำแข็งนี่พี่น้อง เมื่อคืนนี่หิมะลงเนาะ นี่หิมะลงบ่มาเมืองก็ได้นี่หิมะ <laughs> นี่ยายจอยเลยพามาเมือง เพิ่นก็ออกอยู่นี่พี่น้องพุ่น เห็นบ่ นี่ ออกเต็มคือเก่าละ เออ เห็ดขาส้มนะพี่น้อง เห็ดขาส้ม เออ โอ้ย ยายจอยก็สิเหยียบเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มึงแน่ เนี่ย อยากให้พาพี่น้องมาเก็บอยู่ เห็นบ่ เออ บักหลายคักพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีเด้อค่ะเด้อ นี่ หลายคัก เห็ดขาส้มค่ะ นี่ พี่จอยพายางเข้ามามึง เนี่ย ออกบักคักคือเก่า แต่บ่มีคนมาเก็บดอก ยายจอยก็บ่เก็บ ยายจอยพามาเมืองซื่อๆเนาะค่ะเนาะ เออ พามายางเมืองซื่อๆ นี่ ป่าเพิ่นกะล้นเบิดแล้วหิมะ หิมะออกขาวเต็มอยู่พี่น้อง นี่ เห็นว่าเห็ดขาส้ม ยายจอยว่าไปไกลเด้อ อากาศหนาวมากเด้อค่ะเด้อ อากาศหนาวมาก อ่ะ ออกเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดขาส้ม นี่ หลายคัก หลายอีหลี หิมะลงพี่น้อง แต่ลงยังไม่เยอะ ยายจอยกับมาพามาเบิ่ง ว่าคันหิมะลงเพิ่นสิออกบ่นะ เพิ่นก็ยังออกอยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง ยังออกคือเก่า ออกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีหิมะกับฝนตก เป็นสิ่งเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ <laughs> คือหิมะกับฝนตก บ่แม่นหยังดอก <laughs> เพราะว่าเข้าหน้าหิมะแล้ว หิมะเพิ่นก็สิลงตัวบัดนี้ แต่ว่าเห็ดเพิ่นก็บ่ตายเด้อ ก็เป็นน้ำแข็งอยู่คือเก่าล่ะ นี่ เห็ดขาส้ม อยู่ข้างหนทางนี่ล่ะพี่น้อง ยายจอยบ่ไปไกลดอก ยายจอยมาคราวเดียว ป๊าด เห็นบ่ คึดฮอดบ้านเฮา อยากให้บ้านเฮาเก็บไปขายเนาะ อยากให้บ้านไทบ้านเก็บไปขายพี่น้องเอ้ย บ้านเฮามันหายากเนาะค่ะเนาะ มันหายากเด้เห็ดขาส้ม อันนี้เห็ดหนังไก่พี่น้อง นี่นะเห็ดหนังไก่ขึ้นเต็ม เห็นบ่ เห็นเห็ดหนังไก่บ่ กินได้คือกันเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่เพิ่นก็สิมักออกหนาวๆจังซี่ล่ะ เออ เพิ่นก็สิมักออกหนาวๆ เห็ดหนังไก่กับเห็ดขาส้มเพิ่นสิออกอยู่นำกัน เห็นบ่พี่น้องจ๋า นี่เห็ดขาส้มก็เต็มอยู่ เห็ดหนังไก่ก็ออกเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เออ จะสิว่าจังไดเนาะ ฮอดยามเพิ่นออก ออกเต็มอยู่เด้อ เพิ่นเห็นบ่ เห็ดขาส้ม <laughs> หลายคัก เห็ดขาส้มกับเห็ดหนังไก่ นี่ เพี่ยพี่น้อง เห็ดขาส้มเนาะ อุ้ย สั่งเป็นบ้านเฮาเนาะ อยากให้เป็นบ้านเฮาเด้ พี่น้องเอ้ย เอาแต่อยู่แถวนี้ก็เอาบ่เบิดดอก อันเพิ่นสิกินเนาะค่ะเนาะเพียเห็นบ่ เห็ดหนังไก่พี่น้อง เห็ดหนังไก่ออกเหลืองเต็มเนี่ย เห็ดหนังไก่ก็กินได้ พี่ ออกเป็นแถวอยู่ดิมึงเนี่ย มุเจ้าสิเห็นว่าพุ่น เลี้ยงเอออยู่มีแต่เห็ดดินี่พี่น้อง เห็ดทั้งนั้น เอ๊ะ ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นลุ่มเป็นเหล่าอยู่เพีย เห็นปะ <laughs> นี่แต่เห็ดขาสมโอ้เห็ดนั่นหนังไก่ เห็ดหนังไก่กับเห็ดปลาขาสมเด้อปลานี่พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแหน่ เอ้ยจังไรมา มึงไงจอยสิพามาเมืองกลุ่มนี่เห็ดอันหนังไก่บ่เนี่ย หาว่าเห็ดหนังไก่นี่เนาะเอาแต่บริเวณนี่พ่อกินเลยพี่น้องเลย ก็ต้องไปไกลเลยเห็ดหนังไก่น่ะเนาะ มึงไง มึงโหลดมึงเจ้ามึงโหลด เห็ดหนังไก่หลายคักหลายแน่ มึงแน่ สิว่าใด เห็ดหนังไก่ไหม ออกเป็นปลาเป็นปลาอยู่ หลายคักหลายแน่ปลาเห็ด เห็ดขาสมกับเห็ดหนังไก่ยายจอยก็บ่อยากถอนเพิ่นเนาะเห็นว่านี่ นี่ มันเป็นคือหนังขนไก่เนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็นว่าเพิ่นเลยเอิ้นเห็ดขาไก่เห็ดหนังไก่เนาะค่ะเนาะ ออกหลายหลายมึงนะ เป็นดงเป็นดงเลย เนี่ย ดงกระดงคักดงแน่ ดงแล้วมีแต่ดอกง่ายๆมึงนะพี่น้อง หลายจริงๆเยอะจริงๆ เนี่ยออกเป็นแถวเป็นแถวอยู่ นี่ สำคัญก็ปลูกผักโลดพี่น้องเอ้ย หลายคักนี่ เห็ดหนังไก่ อ่ะ ยายจอยสิพาไปเมืองอีกหมองหนึงบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปก็บ่อึดดอกเห็ดน่ะนะแต่ว่ายายจอยบ่ขึ้นเนาะมื้อนี้มันฝนตกเทิงหิมะลง ยายจอยสิมาใกล้ๆถนนแถวถนนออกแม่มถนนนี่ล่ะพี่น้องหากินน้ำถนน มีแต่มองเห็ดขาสมเบิดพี่น้องจ๋าเนี่ย มีแต่เห็ดขาส้มทั้งนั้น นี่ ยายจอยกับยางนี่ล่ะ ยางชม โอ้ยมันต้นไม้มันหักตัวนั่น กุ๊ก ฟาร์ม
War noch nicht umgelegen.
<laughs>
Gehen wir mal hin.
ไปเบิ่งมันเปียงอ่ะ มันลมแห้งดินี่หมู่บ้านนี่เนาะ หมู่บ้านนี่ลมแห้งกันแล้ว พาดถนนเลย
Wie wir da waren, waren die noch nicht gefallen.
เนี่ย มาพาไปเมือง
Sind auch noch mehr.
เอ้ย มันลมแห้งแล้วสิแมนคือว่านนี่เนาะ ว่านลมแห้งเด้ นี่ตะปลาเห็ดขาสมเบิดเด้อพี่น้องเด้อแถวนี่ นี่ออกเต็มอยู่นี่ แต่ว่ายายจอยบ่มาเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้ยายจอยพามาเมืองว่าหิมะมันตกแล้ว เห็ดมันสิเป็นน้ำแข็งบ่แต่ว่าท่านเป็นน้ำแข็งเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันมีทั้งเห็ด ทั้งหิมะทั้งฝนตกป้า ไอ้คมมันฝน นกกุ๊ก มาป้าพาไปมึง มันสีกออกเลยตัวน่ะ สีกออกเป็นต้นเป็นต้นเลย เออ จะไปหอดหมองต้นไม้เลยล่ะครับพี่น้อง เอ แล้วที่ขึ้นไปนี่มึงเฮ็ดแล้วก็ เมียตลอด โอ้ยป้าป้า <laughs> มันคือคักคือเนี่ยจ้ะ <coughs> มันล่มเนาะมันเป็นเขา <coughs> มันเป็นเขาวันนี้มันล่มแต่แล้ว มันก็ลงตัวบ้านนี่ ปาดมันหักเลยตัวนี้สดๆเลย มื้อวานนี่ดิมื้อคืนนี่คักๆเลยนี่สวายตึก ไตรสตึก ป้า <laughs> สามต้นหัก หักลงนำกัน เนี่ยตูโซเฮียลาวเพิ่นนะ
Nee, ich bin da irgendwo rum da.
อะโซ กุ๊ก ไป เมืองพี่น้อง ต้นไม้มันหักเมื่อคืนนี่ดินี่ วานนี่ดินี่มึงเนี่ย หักลงสดๆอยู่นี่สามต้น เออ จะไปใกล้หลาย สามต้นหักลง ห้ามไปใกล้
Da kannst du auch
ปะ ขึ้นไปนี่ ขึ้นพี่ขึ้นพี่เอาไปดอกมาหัน ตรงนี้